สู้นะครับ ลุยเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพระคะวะพจน์อิโตะ ชื่อเล่นชื่อน้องฮิโร่อายุห้าขวบ เรียนอยู่โรงเรียนเฮงฮัว จังหวัดชลบุรี วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่องเทวดากับชายตัดฟืน ผู้แต่งเรื่องด้วยลุงตุ๊บปอง ผู้วาดภาพคือพี่เปรมา 大家好，我叫ภะคะวะพจน์อิโตะ 署名是ฮิโร่我今年五岁了，我在我学校学习。今天我来给大家讲一个เทวดากับชายตัดฟืน的故事，เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับฮือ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 ชายตัดฟืนยืนชื่อฮือฮือร้องไห้ ตะลึงอึ้งอึ้งอ้ำอ้ำขวัญตกลกน้ำทำไงทำไง ซ้ายขวา ละลาละลัง ผุดลุกผุดนั่งทำไงทำไง ฉับพลันทันใดนั้นเองเกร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 งแวบวับแสงไฟ เทวดามาปรากฏร่างชายหนุ่มตาค้าง นั่นใคร นั่นใคร เทวดาถามว่าหนุ่มน้อยมันนั่งเศร้าสร้อยเป็นเพราะเหตุใด ชายหนุ่มกุมหัวตอบว่าก็ขวานของข้าตกน้ำหายไป เทวดาบอกว่านิ่งซะเดี๋ยวงมให้นะรอหน่อยได้ไหม เทวดากระโดดลงน้ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานทองเล่มนี้เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มส่ายหน้าทันทีไม่ใช่เล่มนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เทวดากระโดดลงน้ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานขวานเงินเล่มนี้เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มส่ายหน้าทันทีไม่ใช่เล่มนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ เทวดากระโดดลงน้ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานเหล็กเล่มนี้เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มพยักหน้าทันทีใช่แล้วเล่มนี้นี่แหละใช่ใช่ ซื่อสัตย์คิดดีคิดชอบเทวดาจะมอบขวานทองเงินให้ ชายหนุ่มก้มกราบเทวดารีบกลับไปหาพ่อแม่ทันใด เล่าเรื่องให้พ่อแม่ฟังเพื่อนบ้านตาค้างแอบฟังตั้งใจ รีบไปโยนขวานลงน้ำจะแซงแกล้งทำพร่ำครวญร้องไห้ แป๊บแป๊บเทวดาแวบมาเอ่ยปากถามว่าพ่อหนุ่มเป็นไร ชายหนุ่มกุมหัวตอบว่าก็ขวานของข้าตกน้ำหายไป เทวดาบอกว่านิ่งซะเดี๋ยวงมให้นะรอหน่อยได้ไหม เทวดากระโดดลงน้ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำได้ขวานเล่มใหญ่ ถามว่าขวานทองเล่มนี้เล่มเดียวกับที่หายไปใช่ไหม ชายหนุ่มละโมบโลภมากละลำละลักใช่แล้วใช่ใช่เทวดาชี้หน้าหนุ่มน้อยน้อยแน่น้อยน้อยโกหกทำไม เจ้านี้ละโมบโลกมากขอให้จนยากต่อไปต่อไป พูดปุ๊บเทวดาหายปั๊บชายหนุ่มคอพับจ่อยไปจ่อยไป นิทานเรื่องนี้ฉันให้รู้ว่าต้องเป็นเด็กซื่อสัตย์ไม่อยากได้ของคนอื่น Thank you for your attention. I hope you enjoy my story. ขอบคุณครับ
โอ้โห